สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าอำมาตยากับประชาธิปไตย ใครจะชนะ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย ที่บัญญัติว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งยกร่างโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ภายใต้การนำของพลโทผินชุนหาวัน โดยมีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แสดงว่าประเทศไทย หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีเวลาได้ชื่นชมกับความเป็นประชาธิปไตย ตามเจตนารมณ์ของคณะราษฎรได้เพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง นับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ความเป็นประชาธิปไตยของเราลุ่มลุ่มดอนดอน และสะดุดหยุดยั้งมาตลอด จวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นเวลา หกสิบเจ็ด ปีเข้านี้แล้ว ท่านผู้ชมครับ คนไทยโดยทั่วไปมักจะชอบพูดด้วยความภาคภูมิใจว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเดียว ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของต่างชาติ แต่ก็มีคนไทยเป็นจำนวนไม่น้อย ที่มีความรู้สึกว่า คนไทยตกเป็นอาณานิคมของอำมาตย์และชนชั้นสูงมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ภายใต้การนำของพลโทผินชุนนาวันเมื่อ ภายใต้การบังคับของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเอง แม้แต่เมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งบัญญัติไว้ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถูกยกเลิกไปโดยการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐประหารก็ยังอุตส่าห์ตั้งชื่อตัวเอง อย่างเต็มภาคภูมิว่า คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งๆที่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพิ่งถูกล้มล้างไปหยกหยก ด้วยฝีมือของคณะรัฐประหารที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้านั่นเอง แต่แปลก ที่เมื่อตอนนำร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีบทนิรโทษกรรม ให้แก่คณะรัฐประหารและพวกพ้องรวมอยู่ด้วยขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย โดยมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินในฐานะหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แต่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว กลับไม่มีมาตราใดเลย ที่บัญญัติว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่ย่อมเป็นการสะท้อนให้เห็นความไม่จริงใจ และเอาแต่ได้ ของอำมาตย์และชนชั้นสูงที่ปกครองประเทศไทยโดยผ่านการรัฐประหารของกองทัพมาตลอด นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา แม้เมื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ตั้งโดยคณะรัฐประหาร ได้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นลายแทงขุมทรัพย์หรือทายาทอสูรของเผด็จการคมช. จะได้บัญญัติไว้ในมาตราสอง เหมือนในรัฐธรรมนูญหลายฉบับที่ผ่านมาว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ตาม แต่ก็เห็นได้ชัดว่าโครงสร้างทางอำนาจที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้อำมาตย์และชนชั้นสูงสามารถควบคุมประเทศและสืบทอดอำนาจตามเจตนารมณ์ของการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างเต็มที่ โดยจะเห็นได้จากการที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดให้ ระบบศาล องค์กรอิสระ และสวสรรหาเป็นฐานอำนาจใหญ่ ที่นอกจากจะใช้ในการควบคุมประเทศแล้ว ยังใช้ในการปราบปรามและสลายพลังอำนาจของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอีกด้วย ซึ่งประมวลดูแล้วยังไงยังไงก็ไม่ใช่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรืออย่างที่ในทางสากลเรียกว่าระบบรัฐสภาอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าอำมาตยากับประชาธิปไตยใครจะชนะ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ